อบด้วยเทศบาล ตำบลเจ็ดแห่ง องค์กรองค์การบริหารส่วนตำบลสี่แห่งนะครับสำหรับสถานที่ท่องเที่ยวในอำเภอกุดจับนะครับ ก็มีหลายสถานที่ด้วยกันนะครับ เช่นภาพเขียนถ้ำสิงห์นะครับวนอุทยานภูหินจอมธาตุ นะครับ ในโอกาสที่ท่านได้เดินทางมาเยี่ยมเยือนอำเภอกุดจับในครั้งนี้ครับกับผมในนามของพี่น้องชาวอำเภอกุดจับนะครับ ขอต้อนรับท่านด้วยความยินดียิ่งครับ ขอบคุณครับ
ครับ ขอขอบคุณท่านเสกสรรจุพลล่าในอำเภอกุดจับที่ได้ให้เกียรติกล่าวต้อนรับประธานในพิธีโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านสราวุธบุญเกื้อผู้อำนวยผู้อำนวยการสำนักการจัดการป่าไม้ที่หกอุดรธานีได้กล่าวรายงานต่อประธานในพิธีขอเรียนเชิญครับ
เรียนท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี